สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนนดีเซลนะครับ มาดูแมคโครเคลียริ่งกันต่อ ยามบ่าย อยู่กับ PC 30ครับ แมคโครเล็ก เคลียริ่งพื้นที่ ครั้งนะครับผม ดูนะครับว่าแมคโครรุ่นอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแมคโครเท่าไหร่นะครับผม อยู่กับ PC 30 แมคโครเล็ก ยังปล่อยไม่ได้ครับผมยังไม่ได้ต่อนี่เลย รอแป๊บนึง
ต่อตรงนั้นใช่ไหม
ครับ ก็อยู่กับ PC 30 แมคโครเล็กเคลียริ่งพื้นที่หลังวัดนะครับ มาดู ก็ มาดูการทำงานของแมคโคร ยามบ่าย มีอะไรบ้าง พื้นที่ เอฟอีกนิดนึง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็ขอฝากติดตามช่องนนนดีเซลด้วยนะครับ